ซีรีส์เกาหลี Tempest ทำให้คนเห็นจีนแตกต่างไปจากที่เคยรู้จัก จากบทพูดเฉพาะที่ถูกดึงมาใช้ในละครทำให้ผู้ชมจีนเกิดความเห็นแตกต่างกันไปอย่างรุนแรง ละคร Tempest ที่มีการนำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังจวนจีฮอนทำให้เกิดกระแสดราม่าจากผู้ชมจีนจากบทพูดที่ถูกเล่าในละครว่าทำไมจีนถึงชอบทำสงครามทำให้ผู้ชมชาวจีนที่มีมุมมองแตกต่างกันเกิดความเห็นแตกต่างกันอย่างรุนแรงมีผู้วิจารณ์ว่าเป็นการดูหมิ่นจีนและบิดเบือนความจริงทำให้ผู้ชมชาวจีนรู้สึกผิดหวังรุนแรงจนถึงกับมองว่าจวนจีฮอนทรยศต่อแฟนๆจากการสวมบทนักการทูตสาวซอมุนจูที่พูดประโยคดังกล่าว แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาเดียวที่เกิดขึ้นในละคร Tempest กระแสดราม่ายังเกิดขึ้นเมื่อมีฉากที่อ้างว่าเป็นเมืองดาเหลียนแต่กลับถ่ายทำในฮ่องกงซึ่งมีป้ายร้านเป็นตัวอักษรจีนดั้งเดิมและยังตกแต่งด้วยบรรยากาศมืดมนทำให้ผู้ชมชาวจีนวิจารณ์ว่าจงใจทำให้เมืองจีนดูแย่ทำให้ผู้ชมบางรายตั้งคำถามว่าถ้าจะบอกว่าเป็นดาเหลียนทำไมไม่ถ่ายในดาเหลียนจริงๆทำให้ผู้ชมชาวจีนเห็นว่าละครนี้เป็นการดูหมิ่นจีนและบิดเบือนความจริง กระแสโจมตีต่อเนื่องในเว็บไซต์ไว้ป๋อทำให้ทีมผู้สร้างและจวนจีฮอนยังไม่มีแถลงการใดๆต่อเสียงวิจารณ์แต่กระแสโจมตีก็ยังรุนแรงอยู่เรื่อยๆทำให้แฟนบางคนกล่าวว่านี่อาจทำลายอาชีพของเธอในตลาดจีนขณะที่อีกเสียงสะท้อนว่าถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่การดูหมิ่นจีนแล้วจะเรียกว่าอะไรทำให้เกิดความเห็นแตกต่างกันอย่างรุนแรงในโลกออนไลน์จีน แต่ละคร Tempest ก็มีผู้ชมที่ชอบและเข้าใจว่าละครนี้ไม่ใช่การดูหมิ่นจีนแต่เป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้สร้างละครและมีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามทำให้ผู้ชมต้องคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามและมีผู้ชมที่เข้าใจว่าละครนี้ไม่ใช่การดูหมิ่นจีนแต่เป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้สร้างละคร ละคร Tempest ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2025 กำกับโดยคิมฮีวอนและนำแสดงโดยจวนจีฮอนที่เล่าถึง ซอมุนจู นักการทูตสาวมากความสามารถที่ต้องเข้าไปสืบหาความจริงเบื้องหลังเหตุโจมตีปริศนาที่ฆ่าชีวิตผู้คนและยังสั่นคลอนเสถียรภาพของคาบสมุทรเกาหลีทั้งภูมิภาคทำให้ผู้ชมต้องติดตามละครนี้เพื่อรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในละครนี้ และนี่เป็นเพียงความเห็นของผู้ชมที่มีมุมมองแตกต่างกันทำให้เกิดความเห็นแตกต่างกันอย่างรุนแรงในโลกออนไลน์จีนทำให้เกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์จีนอย่างรุนแรงทำให้ผู้ชมต้องติดตามละครนี้เพื่อรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในละครนี้และมีผู้ชมที่เข้าใจว่าละครนี้ไม่ใช่การดูหมิ่นจีนแต่เป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้สร้างละครและมีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามทำให้ผู้ชมต้องคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงคราม และคุณเห็นอย่างไรกับละคร Tempest นี้คิดว่าละครนี้เป็นการดูหมิ่นจีนและบิดเบือนความจริงหรือไม่คิดว่าละครนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้สร้างละครหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่ คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่ คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่ คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มี ฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิดเองว่าจริงๆแล้วเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดสงครามหรือไม่คิดว่าละครนี้มีฉากที่ต้องการให้ผู้ชมคิด